บีบมะนาวใส่พี่น้อง กระเทียมเนี่ยกระเทียมลูกกีบหนึ่ง มา อืม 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 สุดยอดพี่น้อง กินกันเด้อพี่น้อง ครัวชัวร์แนสวัสดีครับอ่ะวันนี้พี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วพี่ กับเมนูเลือดแปลงหมูครับเครื่องในหมูพี่น้อง อ่ะ ก่อนที่กินนะครับเด้อ ขอ จวดจังหน่อยหนึ่งกัน เออ อันนี้น้ำองุ่น มาพี่น้องมากินน้ำกัน แก่ข้าวของแท้อืม มาเด้อครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่มากินน้ำกัน เลือดแปลงหมู อืมก่อนอื่น ขอบีบมะนาวอืม อืม ว่าน้ำลายไหลน้ำลายแตกนะ ต้องเอาไปเปรี้ยว นี่ มันถึงจะขาข้าวได้ดีพี่น้อง มา พริกหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้ กระเทียม มาครับ อืม งอนอันนี้สูตรสูตรเวียดเวียดนามโดยตรงนะครับเด้อ สูตรทางเวียดนามเลย จับ เอา อืม สุดยอดพี่น้อง ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยนี่ อืม กับพริกดำ สะระแหน่ ไม่สะระแหน่ครับอันนี้แหละครับ ผักอันนี้ผักแพรว กับพริกกับบักนาว สูตรเดียวกับของสูตรเดียวเดียวกับของยายเตี่ยเนี่ยครับยายเตี่ยพาแซ่บ สุดยอดพี่น้อง มาด้วยทั้งไก่ทั้งไก่มากินน้ำกันครับ รสชาติเนี่ยพวกเครื่องในมันจะสุกจะสุกหมดแล้วครับต้มสุกหมดแล้วครับเครื่องใน อืม อืม Hello my friend from around the world, come join with me this one very good. อืม ว้าว แซ่บ กินยำได้แซ่บน้ำหนัก อร่อยมาก ไม่คาวแล้วครับ เพราะเลือดเนี่ยคนจะคอยเห็นมาย่างดีแล้วครับใบข้าว นี่ พริก บีบมะนาวใส่พี่น้อง กระเทียมเนี่ยกระเทียมลูกกีบหนึ่ง มา อืม อืม สดงอน สินเจ้าให้อางกุงยาว อร่อย แซ่บหลายเด้อพี่น้อง เมนูกับแกล้มได้อย่างดี ว้าว เนาะพี่น้อง อืม เข้ากันหลาย กับเราขาวกันคัก <laughs> แซ่บหลาย สุดยอดพี่น้อง ฟินมาก อร่อย พริกสดพริกดิบ ฟินหลาย โรยพริกไทย โรยสงขว หอม สุดยอด กินกันเด้อพี่น้อง เมนูหลังหวยออก ไปทุกคนมันๆกันเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีเป็นเศรษฐีทุกคน อืมวันนี้ ที่ถ่ายคลิปกับวันที่หนึ่งเนาะ หนึ่งกุมภา สุดยอด ฟินมาก เข้ากันหลาย อร่อย อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด มาพี่น้องบีบมะนาวใส่ สุดยอด พริก พริกเขียวหนึ่งลูก อู้ ตับ กระเทียมหนึ่งกีบ มา อืม อืม ฟินเวอร์ อืม อืม จับ เฮ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย วันนี้ผมไปก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ผมไปแล้วครับมื้อหน้าหามื้อแซ่บไปกินให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ